เตาลูกนี้เป็นเตาดินเหนียว ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อ ใช้ในการหุงต้มนะครับผม ประสิทธิภาพของมันก็คือ การเผาไหม้ได้ ดีขึ้นนะครับ ได้ ควันน้อยนะครับผม ผมเลยคิดว่าควรจะ นำมาพัฒนาเป็นการ เผาถ่าน ปรับปรุงบำรุงดิน เป็นถ่านหรือที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า biochar นะครับ เตาลูกนี้นะครับผมมันจะมี การเติมอากาศเข้าไปนะครับผม ในช่องข้างๆนะครับ เข้าไปในช่องด้านนี้นะครับแล้วก็ไปออกรอบทิศทางนะครับผม ด้านนี้ก็เป็น หน้าเตานะครับเติมอากาศ เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับ ควันจะน้อยนะครับเพื่อนๆ ถ่านที่เราได้ก็คือเป็นถ่าน biochar หรือถ่านปรับปรุงบำรุงดินนั่นเองนะครับการเผา biochar ใช้อุณหภูมิตั้งแต่300ถึง500ถึง600นะครับผม ในการเผานะครับผม เราจะได้ถ่าน biochar ปรับปรุงดินนะครับ คุณสมบัติของถ่าน biochar ก็คือ ช่วย ในการเก็บความชื้นนะครับให้กับ พืชนะครับผม มีการงานวิจัยอยู่มากมายนะครับผมทั่วโลกนะครับ ฝรั่งก็ใช้มานานแล้วนะครับ คนไทยก็ ใช้กันมานานแล้วนะครับผมแต่เขาไม่ได้ ศึกษาวิจัยนะครับผม บรรพบุรุษของเรานะครับผม เวลาเผาถ่านนะครับ หรือว่าเผาถ่านเขาก็จะเอา ผงถ่านนะครับผม ไปใส่พริกนะครับหรือไปปลูกพริกบนเตาถ่านที่มี ฝุ่นถ่านอยู่แล้วนะครับผมมันก็จะเขียวนะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าเตานะครับ ก็จะเติมอากาศเข้าไปนะครับ ทำให้เผาไหม้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดู หลังเตานะครับเติมอากาศ ตรงนี้เป็นหลังเตานะครับผมซึ่งเติมอากาศไปนะครับ ก็จะมีช่องว่างอยู่โดยรอบ แล้วก็ มีการระบาย อากาศเข้าไปนะครับผม เข้าไปในรูนะครับ มันก็จะเผาไหม้ดีขึ้นนะครับผม การเผาถ่านแบบนี้นะครับผมมันก็ ง่ายดีนะครับมัน จะช่วยให้เราได้ฝิงไฟช่วงเช้าด้วยนะครับหรือประกอบอาหารได้นะครับผม เมื่อฟืน กลายเป็นถ่านนะครับผม เราก็จะเอาไป เขาเรียกว่าไป น็อกนะครับ ไปน็อก คล้ายๆภูเขาไฟนะครับผมระเบิดนะครับผมแล้วก็ไปตกใส่น้ำนะครับ คุณสมบัติของถ่านอีกแง่มุมหนึ่งคือ ดูดกลิ่นเหม็นนะครับผมเก็บความชื้น ดูดกลิ่นได้ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครมีตู้เย็นแบบมีกลิ่นอับนะครับ ให้นำถ่านนะครับไปไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะช่วยเรื่องกลิ่นอับกลิ่นเหม็น ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ถ่านมีคุณสมบัติมากมายนะครับ จากงานวิจัยทั่วโลกนะครับใช้ผงถ่านในการทำการเกษตรนะครับผสมดินปลูก มีฝรั่งอยู่คนนึงนะครับเขาทำให้ดูนะครับ เปรียบเทียบการใช้ถ่าน biochar 5% 12% แล้วก็ 25% นะครับผม แล้วก็ 0% ไม่ได้ใช้นะครับผลปรากฏว่า ปริมาณที่ใช้ biochar 12% ถึง 25% นะครับได้ผลดีนะครับกับพืชเกือบทุกชนิดนะครับผม ถ่าน biochar นะครับผมอีกแง่มุมนึงคือมันจะมีรูพรุนเยอะนะครับผม นี่เลย รูพรุนต่างๆนะครับ รูพรุนต่างๆของเขาเนี่ยมันจะช่วยให้เป็นบ้านที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นะครับผม นี่นะครับผม ที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ นะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ่านเป็นประจุลบนะครับผม หรืออัลคาไลน์นะครับผม เอาไปปรับปรุงบำรุงดินมันก็จะทำให้ ค่า pH ของดิน เป็นกลางนะครับผม ดินตรงไหนเป็นกรดนะครับผม คิดอะไรไม่ออกจะปรับปรุงดินนะครับให้ใช้ถ่านนะครับผม เพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ดีมากนะครับผม อีกอย่างก็คือถ่าน ช่วยเก็บความชื้น ตรึงไนโตรเจนในอากาศลงสู่ดินนะครับปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ ทำให้ดินเป็นกลางนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างนะครับ เก็บความชื้นได้ดีนะครับผม สมมุติว่าเราแล้วก็เป็นคาร์บอนเสถียรอย่างที่ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านได้วิจัยนะครับผม ใส่ครั้งนึงนี่อยู่นานเลยนะครับผม ตรึงไนโตรเจนในอากาศนะครับถ่านก็ดีมากเลยนะครับผม เนี่ยครับผม มันจะเผาไหม้ข้างบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมก็จะน็อกมันนะครับ แบบภูเขาไฟอันนี้หมายถึงผมทำแบบ คล้ายๆภูเขาไฟนะครับ ม้วนลมดันเข้าไปนะครับแรงดันเข้าไปนะครับ เข้าไปในช่องนี้นะครับผมแล้วก็ออกตามช่องเล็กๆนะครับล้อมรอบนะครับ ด้านนี้ก็อัดเข้าไปนะครับผม สังเกตดูว่าผมจะ ช่วยพัดลมในด้านนี้ ลมก็เข้านะครับเห็นไหมครับ จะมีช่อง มาด้านนี้มันก็เข้านะครับ เห็นไหมครับ มันจะออก รอบนะครับ นี่รอสักพักนะครับเดี๋ยวก็เราจะน็อกแล้วให้มันไหม้ตรงนี้หมดก่อน นะครับ วิธีการเอาไปใช้ก็ง่ายๆนะครับผม เอาไปฝังตามต้นไม้นะครับ อย่างผมก็จะเอาไปฝังตามต้นผักหวานนะครับปรับสภาพดินหรือเอาไปหว่าน ลงในแปลงนานะครับผม ก็เผาอย่างนี้ทุกเช้านะครับผมเผาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เยอะเองนะครับ ถ้าอยากเผาให้ได้เยอะๆก็ เอาไป เผาแบบ ใช้ภาชนะนะครับผม ภาชนะอีกแบบนึงครับที่เขาเผากันก็คือเตา คอนติกิอะไรนี่แหละครับผมที่ฝรั่งเขาเรียกนะครับ มันจะเป็นรูปบานๆออกนะครับ มันใช้งบประมาณสูงนะครับผมก็เลยไม่ทำนะครับผม เอาแบบที่เราประหยัดนะครับ เตาลูกนี้นะครับสร้างขึ้นมาก็ ลองไปดูใน YouTube ของผมได้นะครับในช่องเกษตรอินดี้นะครับผม เตาดินเหนียวนะครับ นะครับมันจะมีลมออกข้างๆนะสังเกตดูนะครับ เกือบได้แล้วจะกลายเป็นถ่านแล้ว บางส่วนนะครับผมต่อไปก็เป็นวิธีการ เก็บถ่านนะครับ โดยการ โยนลงในน้ำนะครับหรือเอาไปจุ่มน้ำนะครับ เนี่ยพอมันดับแล้วนะครับผมแล้ว รีบใส่เลยนะครับ นะครับ ใส่ไปเลย นะครับ เนี่ยครับผม มันจะไม่เป็นขี้เถ้าหมดนะครับ ผมสังเกตว่า ข้างล่างมันก็จะเป็นถ่านแล้วข้างบนเผาไหม้นะครับ มันก็จะเผาไหม้ ได้ดีนะครับควันไม่มีนะครับควันน้อยนะครับผมไม่ใช่ไม่มีควันมันน้อย นี่ไง ครับ ก็ร้อนหน่อยครับผม ใครบอกไม่ร้อนนะครับผม ผมไม่มีไอ้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับแต่ว่ามันร้อนมากครับบนเตา ผมว่าไม่ต่ำกว่า 400-500 องศาแล้ว ร้อน ร้อน นะครับทำไปเรื่อยๆ คีบน็อกไปเรื่อยครับ ถ่าน หรือถ้าเราอยากจะประกอบอาหารเราก็ ประกอบอาหารได้นะครับจะย่างจะปิ้งปลาจะ ย่าง เนื้อนะครับอะไรก็ได้นะครับเนี่ย ไฟร้อนมากเลย แต่จุดมุ่งหมายของเราตรงนี้ก็คือ เป็นถ่านปรับปรุงบำรุงดินนะครับคิดอะไรไม่ออกจะปรับปรุงดินก็ ลองนึกถึงถ่าน นะครับผม ก็จะได้ถ่านนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่า ช่องรูระบายลมมันออกข้างๆนะครับผม หรือจะทำใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมว่า ถ้าทำใหญ่กว่านี้ก็จะดีกว่านี้นะครับผม มันจะเผาได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็เผาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน อาศัยว่าหน้าหนาวก็ผิงไฟไปด้วยนะครับ เนี่ยครับผม สังเกตดูนะครับผมเนี่ยผมจะเจาะรูระบายอากาศล้อมรอบนะครับเนี่ยมันจะมีช่องรูอากาศ เติมอากาศลงไปนะครับ ข้างๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ห่างหายการทำคลิป YouTube ไปนานนะครับส่วนใหญ่จะลงเรื่องราวสตอรี่นะครับ ฐานที่ได้ก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ย นะครับเรามาน็อก นะครับ น็อกเสร็จแล้วก็กวาด แล้วหรือเราจะไปแช่พวกจุลินทรีย์จาวปลวกก็ได้นะครับหรือ แช่พวก จุลินทรีย์ น้ำหมักต่างๆนะครับผม โอเคนะครับผมลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ